อย่าขายของถูกเกินไป ถ้ายังไม่ได้ฟังคลิปนี้ค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าการที่เราขายสินค้าที่มีราคาถูกจนเกินไปอ่ะมันไม่ใช่เรื่องดีนะคะ เดี๋ยวเอลลี่จะยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเรามีเค้กอยู่ 2 ก้อนใช่ไหมสองก้อนเนี้ยรูปลักษณ์ภายนอกเหมือนกันทุกอย่างเลย แต่ก้อนเนี้ยขาย 99 บาท ส่วนก้อนนี้ขาย 199 บาท ทุกคนคิดว่าเค้กก้อนไหนน่าจะเป็นเค้กที่มีคุณภาพมากกว่ากัน แน่นอนว่าคนจะต้องคิดว่าเค้กที่มีราคา 199 บาท จะต้องเป็นเค้กที่มีคุณภาพมากกว่าถูกไหมคะ เพราะมันมีราคาที่สูงกว่า เราอาจจะคิดว่าเค้กก้อนเนี้ยมันน่าจะมีวัตถุดิบที่ดีกว่า แพงกว่า พรีเมียมกว่า ซึ่งนี่แหละค่ะ มันคือตามหลักจิตวิทยานะคะ ถ้าเราตั้งราคาสินค้าที่มีราคาถูกเกินไป มันก็ไม่ใช่เรื่องดีเสมอไปนะคะ แต่กลับกันถ้าเรายิ่ง up ราคาสินค้าของเราให้มีราคาที่สูงขึ้น มันจะทำให้สินค้าของเราดูมีคุณภาพ แล้วก็ดู up level แบรนด์ของเราสินค้าของเรามากขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนถ้าใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ อยากได้ความรู้เทคนิคเพิ่มเติมดีๆแบบนี้ ก็สามารถที่จะกดติดตามช่องของครูเอลลี่หรือเพจของครูเอลลี่ไว้ได้นะคะ และสำหรับใครที่อยากเรียนสำหรับนักขายเทคนิคปิดการขายเจ๋งๆ ตามหลักจิตวิทยา ก็สามารถ add ไลน์มาได้ที่ @KruEllie สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย